ไปลูกไป อืมนั่นแหละตรงตรงใต้ตามันน่ะมีที่ตามัน ครับครับลูกครับ เนี่ยตรงนี้ก็ด้วยนะ ที่หัว ที่ตาด้านซ้าย
จะดูดนมหวะ ปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้ปล่อยเขาร้อง ไม้ลูกไม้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 โอ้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  อย่างน้อยๆคือขวดนุ่ม นุ่มนี่นี่ต้องห้า งวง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 เท้าเลยเท้าเลยเท้าเลยนอนนะนอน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  นอนนะลูก
ให้น้าหน่อยบ้าให้น้าหน่อย
นอน
เห็นน้าหน่อย เห็นน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโกรธเหล่าเขาโกรธเขาโกรธโกรธโกรธอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ข่าวเช้าน่าจะ หกโมงหกโมงเจ็ดโมง
ครับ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  มาลูกมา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 เออไม่ได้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 ปึ๊ดเดียวปึ๊ดเดียวปึ๊ดเดียวปึ๊ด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 
นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ไม่ไปไหนครับวันนี้หายไปสองสามวัน ดูมาโผล่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ทั้งทั้งฝูง ห้อยตรงเตงอยู่แล้ว
เออก็
ว่าให้การช่วยเหลือมันยังไงคะตอนนี้
ก็ ก็เมื่อตอนตอนตอนช่วงบ่ายช่วงบ่ายนะ คือพวกลิงพวกค่างเนี่ยมันนำขบวนเดินกันตรงสายไฟที่หลังโรงเครื่องที่ดูแลอยู่เผอิญมันก็ไปโดนสายไฟไฟมันช็อตแม่มันมีทั้งหมดสามชีวิต ที่เสียไปหนึ่ง ก็รอดอยู่หนึ่งแม่เขาแต่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ก็เลยทิ้งลูกก็ไปเจอลูกก็เคยเอามาเลี้ยงไว้ดูไว้ก่อนคือให้นมให้อะไรอยู่ เพราะว่า ถ้าหน่วยงานไหนที่ว่าเขาสนใจจะเอาไปเลี้ยงต่อหรือจะเอาไปช่วยเหลือยังไงก็ได้เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยมีความรู้พื้นฐานเรื่องการเลี้ยง แต่ทางอุทยานที่เนี่ยเราก็ได้แจ้งบอกไปแล้วบอกว่าเออเรามีลูกค่างอยู่ตัวหนึ่งช่วยช่วยช่วยบันทึกไว้ด้วยเผื่อจะมีปัญหาอะไรทีหลังเราไม่อยากมีปัญหาแต่ตอนนี้เราให้มันมีชีวิตรอดอยู่ก่อน